สวัสดีค่ะ ชื่อพัชราภรณ์ ฉายเหมือนวงศ์นะคะ อายุ 43 ปี อาชีพแม่บ้านค่ะ สาเหตุที่มาเรียน วิทันตศาสตร์ครั้งนี้ก็คือจริงๆเคยเรียนครูสมาธิมาแล้ว เมื่อ10 กว่าปีมาแล้วค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือมีครอบครัวเลี้ยงลูก ก็ไม่ค่อยได้ทำจนมีช่วงนึงก็คือไม่ได้ทำเลยก็คือหายไป แล้วก็ก่อนที่จะกลับมาเรียนครั้งนี้ก็ได้ทำอีกครั้งหนึ่งสัก 2-3 ปีที่แล้ว แต่ก็ไม่รู้สึกว่าไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่ จนมีหลักสูตรนี้เปิดขึ้นมาอาจารย์ธวัชชัยประดาอินเป็น ผู้ชักชวนให้มาเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หลังจากเรียนครั้งนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าเหมือนเราได้เริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ตั้งใจทำจริงๆเป็นจริงเป็นจัง ถ้าเทียบแล้วน่าจะเป็นจริงเป็นจังกว่าตอนเรียนครูสมาธิเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำเพราะตอนนั้น อายุก็20 กว่าๆก็เลยยัง ไม่รู้นะคะคือพอเทียบเรารู้สึกว่าครั้งนี้มันดูจริงจังกว่าแล้วก็ทำได้ดีขึ้นเยอะมาก เรื่องของการเรียนออนไลน์ก็คือสะดวก เลิกเรียนตอนที่เรามีเวลาพร้อม แล้วก็พี่เลี้ยงก็น่ารักค่ะคอยตาม ในไลน์ส่วนตัวมีอะไรคอยอัปเดตตลอดเวลา ประโยชน์จากการเรียนสมาธิ ในประจำวันครั้งนี้ที่เห็นชัดเจนเลยเนี่ยก็คือ ใจเย็นขึ้นจริงๆเป็นคนอารมณ์ร้อน ช่วงเลี้ยงลูกเนี่ยก็คือ จะอารมณ์ขึ้นบ่อยมากก็คือเราค่อนข้างเข้มงวด เราก็รู้สึกว่าบางทีเราเหนื่อย พอทำสมาธิแล้วรู้สึกว่า เราเย็นลงแล้วลูกเองก็บอกว่า คือเหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าช่วงนี้แม่ก็ไม่ค่อยแบบไปจู้จี้ยุ่งอะไรกับเขามากนักอะไรเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าตัวเองควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นเยอะมากๆทีเดียวตอนนี้ก็คือจะตั้งใจทำต่อไป ขอบคุณมากค่ะ